วันนี้นิกมีนิทานที่จะมาเล่าให้พี่ออนแล้วก็คุณผู้ชมฟังนะครับ เป็นนิทานที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวแล้วก็ตัวเลขต่างๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับพี่ออน
โอเค
โอเคครับพี่ออนฟังดีๆนะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ยาวครับ
ได้
แต่ว่ามันจะมีความสัมพันธ์ของตัวละครอยู่หลายตัวเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะแทนด้วยดวงดาวแล้วก็ตัวเลขนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย
คือคือนิทานมันไปเกี่ยวอะไรกับตัวเลขอะ
ครับคือนิทานตัวนี้จริงๆมีความเกี่ยวข้องกับดวงดาวครับแต่เราจะเปรียบดวงดาวตัวนั้นเป็นตัวเลขต่างๆที่เราเคยพูดไป
อืม ค่ะ
เมื่อคลิปคลิปก่อน
อ๋อที่บอกว่าพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพระอาทิตย์ตอนนั้นเนี่ยนิกนิกไม่ได้เล่าที่บอกว่าจะมาเล่านิทานให้ฟังครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเราคุยกันเรื่องอิทธิพลของตัวเลขใช่ไหมครับว่าตัวเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงดาวอะไรนะครับเลขสองหมายถึงอะไรนะครับแต่วันนี้
อืม อ่า อยากฟังนิทานเร็วๆอ่ะ
เราจะมาเล่านิทานให้ฟัง
อยากฟังแล้วอะค่ะ
โอเคครับก็คือเรื่องของเรื่องนะครับนิทานเรื่องนี้มีฤาษีตนหนึ่งครับนะครับซึ่งฤาษีตัวนี้เราแทนด้วยดาวพระพฤหัสนะครับนี่ขอแทนด้วยดาวพระพฤหัส
อืม อ๋อก็คือผู้รู้ใช่ไหม
ใช่ครับในทางโหราศาสตร์ก็คือเป็นอาจารย์ก็ได้นะครับเป็นนักปราชญ์ก็ได้เป็นผู้รู้เป็นครูได้หมดเลย
ถ้าหมายถึงว่าคนเกิดเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์ลักษณะนี้อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพระพฤหัสเนี่ยก็เป็นครูอยู่นะครับแล้วก็มีพระอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เข้ามาเรียนวิชากับครูก็คือมาเรียนวิชากับฤาษีตนนี้นั่นเองนะครับ
ได้ยินว่าพระอาทิตย์รูปหล่อด้วยเนอะใช่ป่ะ
พระอาทิตย์โดยหลักที่เคยเล่าไปครับแน่นอนอยู่แล้วว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับรูปหล่อนะครับก็คือมีความเป็นราชา
ค่ะ อืม
นะครับมีความเป็นราชาเพราะฉะนั้นแน่นอน
ค่ะ คือ อาจารย์ก็ต้องเอ็นดูสิ
ใช่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นตอนที่พระอาทิตย์นะครับมาเรียนกับ
พระพฤหัส
พระพฤหัสซึ่งเป็นอาจารย์อยู่เนี่ยอาจารย์ก็มีความยินดีที่จะ
เมตตาเนาะ
ถ่ายทอดวิชาใช่เมตตาพระอาทิตย์มากๆนะครับถ่ายทอดวิชาให้หมดทุกอย่างให้กับพระอาทิตย์นะครับ
ค่ะ อืม
พระอาทิตย์เนี่ยเขาชื่อว่ามานพครับ
ชื่ออะไรอ่ะมานพเหรอกำลังจะถามชื่ออยู่พอดีเลย
ใช่ ชื่อมานพครับ
อืม
นะครับเมื่อมานพเนี่ยได้เรียนวิชาต่างๆกับพระพฤหัสเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่มานพเนี่ยจะต้องเอาวิชาไปใช้ก็คือออกไปใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่พระพฤหัสเนี่ยก็รู้สึกเมตตาใช่ไหมครับก็อยากจะยกของขวัญอยากจะให้ของขวัญว่างี้ดีกว่ากับมานพนะครับ
อุ้ยอาจารย์ใจดีจังเลยให้ความรู้
นอกจากจะสอน
เนอะให้ความรู้แล้วยังจะให้ของขวัญอีกเหรอ
ใช่ ใช่ก็อยากจะให้ของขวัญให้กับมานพเพราะว่าก็สำเร็จวิชาต่างๆไปจากอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืม สงสัยอาจารย์เขาก็อยากจะผูกผูกสนิทกับลูกศิษย์ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วพระอาทิตย์ก็เป็นมิตรกับครูด้วย
ค่ะ อืมค่ะพระอาทิตย์คือเลข
นะครับ เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งมิตรกับครูแล้วเดี๋ยวก่อนครูคือเลขห้า
ใช่ เป็นมิตรกับครูครูคือเลขห้า
ก็คือหนึ่งกับห้า
ถูกต้องครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นคู่มิตรกัน
สมพงษ์กัน คู่มิตรกัน
ใช่ครับเป็นคู่มิตรกัน
คืออะไรคะ
คู่มิตรก็คือเอ่อทางในกรอนโหราศาสตร์ก็อย่างที่บอกครับว่าอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นมิตรกับครูครูสอนพระอาทิตย์
ค่ะ
พระอาทิตย์ก็ได้ความรู้จากครูใช่ไหมครับก็เป็นเป็นคู่ที่
ส่งเสริมกันอ๋อเป็นคู่ดีใช่ไหมคะ
ส่งเสริมกัน นะครับ เป็นคู่ดีครับ
โอเคเข้าใจ
เป็นคู่ดี นะครับอ่ะเมื่อกี้ถึงตอนที่พระพฤหัส นะครับอยากจะให้ของขวัญกับพระอาทิตย์นะครับก็เลย เสกครับก็เลยเสกนางจันทร์ขึ้นมาเอาง่ายๆคือเสกลูกขึ้นมานั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับเป็นหญิงสาวสวยงามหญิงสาวที่สวยมีเสน่ห์นะครับ เพื่อที่จะยกลูกของตัวเองนะครับให้กับพระอาทิตย์เป็นของขวัญ
ค่ะ อืม
นะครับพระอาทิตย์เอาไหมครับ
ค่ะ เอาสิคนสวยสักขนาด
พระอาทิตย์ก็พระอาทิตย์ก็รับครับและพระอาทิตย์ก็หลงรักนางจันทร์มากๆนะครับ
ใช่ไหม อืมค่ะ
หลงรักมากๆนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยก็เป็นเป็น
สามีภรรยา
เป็นสามีภรรยากันนะครับหลังจากที่
อ๋อค่ะ
เขาเรียกว่าออกเรือนกันเนาะนะครับ
อืมก็คือยกลูกสาวให้
ยกลูกสาวให้นะครับก็ไปอยู่ด้วยกันเรียบร้อย
ค่ะก็ไปอยู่ด้วยกัน ฉันสามีภรรยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะนั้นอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าพระอาทิตย์เนี่ยห่วงนางจันทร์มากๆนะครับเป็นห่วงนางจันทร์มากๆนะครับเวลาพระอาทิตย์เนี่ยออกไปทำงานนะครับคือในทางโหราศาสตร์นิทานเรื่องนี้นะครับมีชื่อด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่านิทานชาติเวรครับ
ชาติเวรเหรอ
ใช่นะครับนิทานชาติเวรนะครับอ่ะ
อ๋อค่ะ ชื่อแปลก
ชื่อแปลกเนาะกลับมาที่พระอาทิตย์เนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงมากๆนะครับเขาก็เลยเสกนางจันทร์นะครับให้ตัวเล็กลงแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในพระอบครับหรือในตลับคือในในนิทานเรื่องนี้ก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายความหมายเนาะนะครับบางตำราก็บอกว่าเอาไปไว้ในพระอบ
ค่ะ ค่ะ
บางตำราก็เอาไปไว้ในตลับขี้ผึ้งสมัยก่อนก็อาจจะมีตลับขี้ผึ้งใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอ่าก็มีมีอยู่หลากหลายนะครับแต่
ใจร้ายจัง
นะครับพระอาทิตย์เนี่ยก็เลยเสกนางจันเนี่ยย่อส่วนให้ไปอยู่ในตลับหรือว่าพระอบ
ค่ะ คือเอาไปขังไว้เลยจริงๆ
เอาไป ใช่ครับแต่แต่ว่า
ค่ะ อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
นางจันเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรใช่ครับเพราะเชื่อฟังสามีนะครับเชื่อฟังสามีมากๆสามีออกไปทำงานก็นางจันก็ไปอยู่ในพระอบโดยดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาพระอาทิตย์ออกไปหาของป่าหาผลไม้นะครับในสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็ให้นางจันอยู่ในตลาด
นะครับหรือออกไปทำงาน ก็ให้นางจันอยู่ในตลับเนี่ยทุกวัน
อืมค่ะ
นะครับคราวนี้วันหนึ่งเกิดเรื่องครับมีโจร มีโจรครับมา เขาเรียกว่ามาขึ้นบ้านถูกไหมครับมา
โจรขึ้นบ้านจะมาลักทรัพย์
อ่ะโจรขึ้นบ้าน จะมาลักทรัพย์อ่าจะมาลักทรัพย์ครับเห็นบ้านนี้พระอาทิตย์น่ะ
ใช่ไหมคะ ก็ค้นใช่ไหม
นะครับก็คือเห็นเห็นบ้านพระอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ขึ้นมาค้นครับก็ค้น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 แล้วก็ไปเจอตลับหรือพระอบอันนี้
อ๋อจะดูว่าข้างในมีอะไรเปล่า
นะครับ ใช่จะไปดูว่าข้างในมีอะไร
ของมีค่าอะไร
ของมีค่าอะไรครับปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บเจอใครล่ะครับ
เจอนางจัน
เจอนางจัน
โอ้สวยมาก
ใช่พระอังคารเห็นนางจันปุ๊บชอบเลย
อืม
ชอบเลยครับคือชอบตั้งแต่แรกพบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับชอบเลยเพราะฉะนั้นพอจะเดาได้ไหมครับว่า นางจันเราแทนด้วยเลขสอง นะครับ
ค่ะ พระ
พระ
พระอังคาร
จริงๆเรายังไม่ได้บอกว่านี่คือพระอังคารถูกไหมครับเราบอกว่านี่คือโจรครับแต่โจรเนี่ยเราแทนด้วยพระอังคาร
ค่ะ อ๋อ ก็คือพระอังคารนั่นเองถูกไหมคะ
ก็คือพระอังคารนั่นเองนะครับก็คือเราแทนด้วยเลขสาม
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวมาเล่าต่อว่าเลขสองเลขสามเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าเมื่อโจรเห็นนางจันแล้วก็ชอบถูกไหมครับตั้งแต่แรกพบ
อืมค่ะ
ก็เลย แอบครับมาหานางจันทุกๆวันที่พระอาทิตย์เนี่ยออกไปทำงาน
อืม
ก็มาหานางจันแล้วก็เสกตัวเองให้เล็กลงไปอยู่ในพระอบกับนางจันด้วย นะครับ
โอ้ค่ะ
มีคือมีมีมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันนะครับพระอังคารเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันนะครับก็เสกตัวเองให้เล็กลงก็ไปอยู่กับพระพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ในพระอบนั้นทุกวันที่พระอาทิตย์ออกไปทำงาน นะครับคราวนี้ กลับมาที่พ่อของนางจันทร์ก็คือ
พระพฤหัสใช่ไหม
ฤาษี อ่าใช่พระพฤหัสครับ
ค่ะ
ก็อยากจะมาเยี่ยมเยียน
ลูกสาวกับลูกเขย
ลูกสาวอยากจะมาเยี่ยมเยียนลูกเขยนะครับพอมาถึงปุ๊บเอ๊ะลูกเขยไปไหน
อืมค่ะ
ถูกไหมครับลูกเขยไปไหนแล้วลูกสาวไปไหนนะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพระพฤหัสเนี่ยก็เห็นว่า พระอังคารนะครับแอบมา หาลูกสาวตัวเอง
ค่ะ
ก็คือแอบเห็นทุกอย่างครับรู้เรื่องทุกอย่างเลยว่าพระอังคารเนี่ยมาแล้วก็มาหาลูกสาวแล้วก็ย่อส่วนตัวเองเอาไปไว้ไปอยู่ในพระอบกับลูกสาวทุกวัน
ก็คือเป็น คู่กันเลยเป็นชู้กันเลยใช่ไหม
เรียกว่าถ้าเป็นคำศัพท์นะครับก็คือเป็นคู่ชู้ถูกไหมครับเพราะว่าแอบคบกัน
ชู้ ค่ะ
นะครับแอบคบกันก็คือพระจันทร์กับพระอังคารเนี่ยแอบคบกัน
แอบคบกันก็เลยเป็นคู่ชู้
อ่าแอบคบกันในก็เลยเป็นคู่ชู้อยู่ในพระอบนั้นครับคราวนี้พ่อก็คือพระพฤหัสเนี่ยเห็นก็ไม่ทำอะไรนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
รอให้พระอาทิตย์กลับมา
ค่ะ
อ่ารอให้มานพกลับมาจำได้ใช่ไหมครับว่าพระอาทิตย์ชื่ออะไร
ใช่ มัน
นะครับรอให้มานพกลับมาครับแล้วก็ใบ้ ให้นายมานพครับ พระพฤหัสเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้ ครับอ่าใช้คำศัพท์ไม่ได้บอกโดยตรง
ลูกเขยไม่ได้บอกลูกเขยว่าลูกสาวทำอะไร
ไม่ได้บอกลูกเขย ไม่ได้บอกโดยตรงใช่ครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับลูกสาวด้วยนะครับรอแล้วก็ใบ้ให้ให้มานพครับว่าอ่าก็มีการใบ้แหละให้มานพเนี่ยไปดูซิ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่า อ่า
อ่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีอ่ามันก็จะมีวิธีนะครับมีวิธีที่
ค่ะ
พระพฤหัสเนี่ยฤาษีเขาใช้หลักการที่จะใบ้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเขามีการเคี้ยวหมากถูกไหมครับก็จะมีการใบ้จาก
อืมค่ะ
เช่นหมากเนาะ นะครับประมาณนั้นนะครับหลังจากที่ใบ้เรียบร้อยปุ๊บ
อืมค่ะ
นายมานพเนี่ยก็ไปเปิดพระอบนะครับหรือว่าตลับตัวนั้น
มานพเปิดพระอบแล้วเจออะไรคะ
เจออะไรแล้วครับก็เจอทั้งพระจันทร์เมียตัวเองแล้วก็เจอพระอังคาร
พระอังคาร โอ้โห
กำลังสมสู่กันอยู่ครับ
ว้าย
นั่นแหละครับ
ก็เลย
พระอาทิตย์เนี่ยก็เลยโมโหมากนะครับนายมานพก็โมโหมากก็เลยหยิบดาบขึ้นมาครับหรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะเป็นพระขันเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับ
โมโหจัด ค่ะ ค่ะ พระขันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ก็ก็หยิบดาบขึ้นมาครับก็จะฟันพระอังคารนะครับเพราะว่าโมโหแล้วก็โกรธมากนะครับพระอังคารจากที่ตัวเล็กๆอยู่นะครับก็แปลงร่างเพราะว่าเขาเขามีอิทธิฤทธิ์ในการเสกตัวเองใช่ไหมครับเขาก็เสกตัวเองให้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็กระโดดออกมาอะไรอย่างเงี้ยจากตลับตัวนั้นนะครับตอนที่กระโดดเนี่ยนะครับทำให้ดาบที่พระอาทิตย์จะฟันพระอังคารเนี่ยมาโดนใส่หัวตัวเองครับ
ค่ะ
เลือดไหลเลย
หัวหัวพระอาทิตย์หรือว่าหัวของ
หัวพระอาทิตย์ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือดาบของพระอาทิตย์โดนหรือว่าดาบของมนุษย์นก
ดาบ
เอ๊ะ
มานพกับพระอาทิตย์คนเดียวกัน
มนุษย์ คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พระอังคาร
พระอังคารเป็นดาบของพระอาทิตย์ครับ คือพระอาทิตย์กำลังจะฟันพระอังคาร แต่พระอังคารเขาแบบกระโดดออกไปแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ดาบตัวนั้นอ่ะ
มือ
ใช่ครับ
ไปโดนมือของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ทำถูกตัวเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
คือจริงๆมีหลายตำรานะครับ แต่ตำราเขาบอกว่าดาบตัวนั้นน่ะมาโดนใส่พระอาทิตย์เอง
อืมค่ะ
นะครับ แล้วพระจันทร์เออไม่ใช่พระจันทร์พระอะไรนะครับ พระอังคาร
พระอังคาร
อ่ะก็แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับก็
ค่ะก็วิ่งหนี
วิ่งหนีไปพระอาทิตย์ก็ไม่ยอมครับพระอาทิตย์ก็เลยเขวี้ยงดาบตัวนั้นนะครับ
ค่ะ ไปใส่พระอังคาร
ไปใส่ขาพระอังคารครับ
อ๋อระหว่างวิ่งไปก็เฟี้ยง
อ่า ใช่ระหว่างที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยพระอังคารเขาบอกว่าเขาบินได้เหาะได้นะครับ
ค่ะ
พระอาทิตย์ก็เปี้ยงไปเลยครับ
อืมค่ะ
เปี้ยงดาบนะครับ ไปโดนขาพระพระอังคาร
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็น เรื่องราวทั้งหมดที่มีความเกี่ยวข้อง
กับตัวเลขใช่ไหม
กับดวงดาวแล้วก็ตัวเลข
ตัวเลขอ๋อ
เพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยเราลองมาทวนกันดีไหมครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับตัวละครแรกก็คือพระอาทิตย์เราแทนด้วยเลขหนึ่ง
ค่ะ อืม เลขหนึ่ง
นะครับที่เราเคยพูดกันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีพระ พระจันทร์นะครับก็คือเลขสอง
เลขสอง
มีพระอังคารก็คือเลขสามนะครับแล้วก็มีพระพฤหัสก็คือเลข
เลขสาม สี่
เลขห้าครับ
เลขห้าเหรอ
พระพฤหัสคือเลขห้า
อืม
นะครับ อ่ะเมื่อเราได้สี่ตัวเลขนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราสามารถที่จะนำสี่ตัวเลขเนี่ยมาผสมกันได้
อืม
ก็จะเอาไปใช้ในศาสตร์การดูความหมายของเลขโทรศัพท์ก็ได้
อ๋อเข้าใจละหมายถึงว่าถ้าเราอยู่เอาเลขหนึ่งไปคู่กับเลขสอง
จะมีความหมาย
อ่านผลยังไงใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอย่างที่นิกเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าวันนี้นิกจะมาเล่านิทานซึ่งมันสามารถที่จะนำไปใช้
อืม ค่ะ เราจะเข้าใจยิ่งขึ้นเนาะ
นะครับ ถูกต้องเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนิกอธิบายถึงว่า เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูกไหมครับมีความหมายว่ายังไงแต่วันนี้มาเล่านิทานให้ฟังซึ่งเป็นนิทานสั้นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับสีดวงดาวหรือสีตัวเลขด้วยกัน
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเออถ้า เออหนึ่งกับสองใช่ไหมที่ตะกี้พูดถึงมันคือดีหรือไม่ดี
ครับ อ่ามันคือดีหรือไม่ดีนะครับจริงๆหนึ่งกับสองเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นอะไรกันเอ่ย
ค่ะ เขาเป็นสามีภรรยา
อ่าเขาเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมครับ
เขาก็ต้องดีต่อกันสิใช่ไหม
อ่าเขาต้องดีต่อกันแต่จริงๆเราเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยเขาดีต่อกันแต่ดีต่อกันตอนต้น
แต่มีจุกจิกใช่ไหม
ถูกไหมครับดีต่อคือเป็นเป็นคู่สามีภรรยาภรรยากันตั้งแต่ตอนต้นแล้วนายมานพเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ้ยห่วงภรรยาเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
คือคิดดูสิครับว่านางนายมานพเนี่ยเสกภรรยาไปอยู่ในพระอบไปอยู่ในตลับจะมีความโอ้โห
ตลาด ค่ะ
จะมีความจุกจิกจะมีความแบบเขาเรียกว่า
ใช่อึดอัดจุกจิกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่เหมือนจะมีอำนาจด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในการทำกับ
ครอบงำ
ครอบงำ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขหนึ่งกับสองเนี่ยมันมันก็เลยมีความหมายในลักษณะ
ค่ะ หนึ่งกับสองก็เลยไม่ควร
เป็นคนที่แบบ ครอบงำจุกจิกเป็นอะไรที่เป็นแบบผัวเมียมากๆนะครับ
อืมจะเรียกว่าดีก็ไม่ดี
จริง
จะเรียกว่าร้ายก็ไม่เชิงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่จะเน้นไปในทางคือจริงๆดีแต่ต้องยอมรับให้ได้ว่าการใช้เลขคู่เนี่ยครับจะเป็นเลขที่มีความจุกจิกมากๆนะครับมีความเป็นสามีภรรยาคือมีความสัมพันธ์ที่มัน
ค่ะ
detail เล็กๆมากซึ่งบางที
อืม
ถ้า ถ้า ผู้หญิงคนนั้นในเหมือนเหมือนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อ่อนแอ
ค่ะ
แล้วไปใช้เลขเนี่ยครับจะทำให้ มีแต่เรื่อง ที่ จุกจิกซึ่งกันและกันครับ
ก็คือจะมีปากมีเสียงกันใช่ไหมคะ
มีปากมีเสียงเป็นทำเรื่องเล็กให้เป็นจากเรื่องเล็กก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับมีความ detail
ค่ะ ก็คือว่าจะใช้ก็ได้แต่ไม่ไม่ถึงกับดีถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
โอเค
นะอันนี้หนึ่งสอง
แล้วอย่างนี้ เราต่อไปด้วยเลขหนึ่งกับ
เรียงไปเลยดีไหมครับหนึ่งกับสามไหม
หนึ่งกับ หนึ่งกับสามเลย
อ่ะหนึ่งกับสามแน่นอนพระอาทิตย์กับพระอังคารเขาถูกกันไหมครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่าถูกกันแล้วอ่ะแย่งเมียกันอ่ะ
ใช่ไม่ถูกกันแน่นอนครับในทางโหราศาสตร์หนึ่งกับสามเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูครับ
ใช่ไหมคะ อืม
เป็นดาวคู่ศัตรูเลย
ก็คือเลขสิบสามนี่มันไม่คือเป็นศัตรูกัน
เป็นศัตรูกันเลยครับเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเคลื่อง
ค่ะ
ดาบไปใส่พระอังคารด้วย
โกรธพระอังคาร
โกรธมากครับเพราะฉะนั้นใครใช้เลขนี้เนี่ยไม่แนะนำเลยอย่างยิ่งครับเพราะยังไงก็จะทำให้เกิดการ
อืม ค่ะ สูญเสียแตกหักใช่ไหมคะ
สูญเสียแตกหัก อย่างร้ายแรงครับ
อืม ค่ะ
นะครับ
คือเป็นเลขที่ไม่ดีเลย
เป็นเลขที่ไม่ดีเลยครับ
ค่ะแล้วต่อ
ต่อจากหนึ่งสามคือเป็นหนึ่งห้า
ต่อสิ หนึ่งค่ะ
อ่ะหนึ่งห้า หนึ่งห้านี่ดีไม่ดีครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อืมถ้าฟังตามสุภาษิตน่าจะดีนะคะ
แน่นอน ใช่ครับแน่นอนว่าพระอาทิตย์เนี่ยกับครูเนี่ยก็พระอาทิตย์มาเรียนกับครูถูกไหมครับครูก็เมตตาพระอาทิตย์มากก็สอนทุกอย่างให้พระอาทิตย์จนพระอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะ
ใช่
สามารถที่จะใช้วิชามีความรู้แตกฉานในวิชาที่
มีความรู้แตกฉาน ค่ะ
พระพฤหัสสอน
ค่ะก็แปลว่าเป็นคู่ที่รักกัน
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเอาง่ายๆถ้าพูดถึงพระราชานะครับเหมือนมีที่ปรึกษาอยู่ข้างกายตลอดเวลา
ส่งเสริมกัน ค่ะ คุณซืองั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แม้แต่ใช่ไหมครับแม้แต่พระอาทิตย์ยังต้องมาปรึกษาพระพฤหัสเลยแม้แต่กษัตริย์แม้แต่ราชายังต้องมาปรึกษาพระพฤหัสครับ
เพราะพระพฤหัสนี่ก็เหมือนผู้รู้
ถูกต้องเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้
เหมือน ฤาษีเป็นผู้มีทรง
ใช่ เป็นผู้มี
อิทธิฤทธิ์งั้นใช่ไหมคะ
อิทธิฤทธิ์ เป็นเป็นผู้ที่มีความรู้อย่างนี้ดีกว่าครับ
ความรู้ ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือหนึ่งกับห้า
อืมก็เลยหนึ่งกับห้าเป็นเลขที่ดี
ใช่ครับ
ห้ากับหนึ่งก็เป็นความหมายเดียวกันนะคะ
ความหมายเดียวกันครับแต่ว่าการนำไปใช้กับศาสตร์ตัวเลขโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
เราเราจะต้องดูความหมายของตำแหน่งในเลขโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง
ในนั้นอีก ค่ะ
ครับระหว่างใช้หนึ่งกับห้า ห้ากับหนึ่งเนี่ยก็จะมีความหมายที่
แตกต่างไป
แตกต่างกันไปอยู่เล็กน้อยนิดหน่อยใช่ครับแล้วหนึ่งหนึ่งดีไหมครับ
นิดหน่อยใช่ไหมคะ หนึ่งหนึ่งก็พระอาทิตย์กับพระอาทิตย์ก็แรงไหมอ่ะ
อยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะ
ไม่น่า
ไม่ได้ครับเหมือนเหมือนเขาเรียกราชสีห์สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันนะครับ
ต่อสู้กันใช่ไหม ค่ะ เสือสองตัว
ใช่ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
นะครับเลขหนึ่งหนึ่งนี่คือ
คือพี่นาฏไปคนละข้างเลย
ถูกต้องใช่ถูกต้องครับต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ใช่ไหมคะ ตายกันไปข้างเลย
ถูกต้องครับอันนี้
แล้ว
เสริม
และต่อด้วยหนึ่งกับ เรามีตัวเลขอื่นไหมอืม
อ่ะต่อด้วยเลขสองถูกไหมครับเมื่อกี้หนึ่งไปละอ่ะเลขสอง สองคู่กับหนึ่งก็คล้ายๆกันที่เราบอกไป
ค่ะ
นะครับ
ก็คือ
สองสองดีไหมครับ
สองกับหนึ่งก็คือคู่สามีภรรยา
ใช่ก็มีความจู้จี้จุกจิกที่บอกไปสักครู่นี้นะครับสองสองดีไหมครับ
ใช่ใช่ ค่ะ สองสองก็ดาวจันทร์สองดวง
ดีไหมเอ่ยพี่ออนว่าดีไหม
น่าจะพี่ว่าน่าจะอ่อนแอนะ
ใช่ไม่ดีครับ
ไม่ดีใช่ไหม
นะครับเพราะว่าเหมือนคนที่อ่อนแอมาอยู่ด้วยกันก็จะยิ่งอ่อนแอไปใหญ่
เหมือนคนขี้กลัวก็จะกลัวด้วยกันเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องถูกต้องครับ ใช่ครับ อ่ะสองสามแล้วครับ
สองสามก็คู่ชู้ใช่ไหม่
ใช เลขนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์นะครับ
คู่ชู้เป็นยังไง แต่แป๊บแป๊บหรือเปล่า
เป็นเลข ถูกต้องนะครับเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์แล้วก็เป็น
นะคะ
เสริมเสน่ห์ ด้านความรักแต่เป็นความรักที่ได้มาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นความรักแบบฉาบฉวย
ประเดี๋ยวประดาว ค่ะ
นะครับเป็นความรักที่ได้มาแบบฉาบฉวยส่วนใหญ่ก็จะเน้น แบบนี้เลย
อืมค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความความรักแบบรีบๆได้มาแล้วก็หมดไป
นะครับ ถูกต้อง ใช่ใช่ถูกต้องครับแต่รักคือรักแบบรักหลงนะครับ
ใช่ไหมคะ อืม รักจริงเลยหลงหลงไหลเลย
หลงหลงไหลต้องว่าอย่างนี้ครับ
อืมค่ะ
หลงไหล
อย่างนั้นตัวเลขนี้น่าจะใช้กับอะไรดีคะ
ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายุคปัจจุบันนะครับ อย่างที่เรารู้เนาะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยการหาความรักแบบ แท้จริง มันอาจจะ มันอาจจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะเอ๊ะน้องนิกเราสมมติว่าดาราเนี่ยใช้สองสามแล้วผู้คนมารักเยอะๆอันนี้ดีไหม
ถูกไหมครับ ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
เหรอคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอันนี้เป็นความรักแบบ
หนุ่มสาว
สะ อันนี้เป็นความรักแบบสามีภรรยา
อ๋อหนุ่มสาวแบบคู่ชู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าให้มีคนเสริมเรื่องความรักเรื่องการเงินการงานมีเสน่ห์ต้องใช้เลขหกครับ
อ๋อค่ะ
ต้องใช้เลขหกนะครับศิลปินพวกนี้ต้องเลขหกอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันตอนที่มาถึงดาวศุกร์นะครับนิกมีนิทานอีกเรื่องหนึ่ง
อืม เลขหกใช่ไหมคะ ค่ะ จะเล่าโอ้ดีจังอยากฟังค่ะ
นะครับจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราถึงเลข สอง
สองสาม
สองสามไปแล้วใช่ไหมครับผู้ชูสองห้าสองห้าดีไหมครับ
ใช่ค่ะ สองก็คือดาวจันทร์ห้าก็คือพระฤาษี
อ่ะ
ก็คือดาวพฤหัส
เขาเป็นพ่อลูกกัน
ดาวพฤหัส
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นพ่อลูกกัน
ใช่
แต่พ่อลูกกันไม่ค่อยถูกใจเพราะพ่อไปไอ้นั้นหรือเปล่า
อ่าใช่ครับถ้าตามเรื่องที่นิกเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะครับพ่อเนี่ยเห็นนางจันสมสู่กับ
ค่ะ
พระอังคารถูกกับโจรถูกไหมครับแล้วพ่อเองเนี่ยก็ไป
ค่ะ
ไม่เรียกว่าฟ้องเนาะพ่อเนี่ยก็ไปใบ้ให้พระอาทิตย์เนี่ยจะไปให้ไปดูลูกตัวเองสิที่อยู่ในนั้น
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพ่อกับลูกก็เลย ก็เลยไม่ค่อย
ไม่ค่อยพอใจพอใจกัน
อ่า ไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือพ่อก็ไม่ชอบพฤติกรรมลูกส่วนลูกก็อาจจะไม่พอใจที่พ่อทำให้ เปิดเผยหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใช้คู่เลขนี้นะครับสองห้าหรือห้าสองเนี่ยในความหมายเนี่ยก็จะหมายถึงว่า
นะ ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ชาย นะครับ
อืม
ผู้หญิงยิ่งไม่พูดอยู่แล้วยิ่งอ่อนแออยู่แล้วถ้าใช้สองห้านะครับก็จะอยู่ภายใต้ถ้าผู้หญิงใช้เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ชายเลย
ค่ะ ถ้าผู้ชายใช้ล่ะคะ
ถ้าผู้ชายใช้จริงๆคนที่ใช้เลขนี้จะนารีอุปถัมภ์ครับ
พอกลับกัน
ใช่จะกลับกัน
กลายเป็นว่ามีผู้หญิงคอยดูแลเลี้ยงดู
ใช่ถูกต้องครับถ้าผู้ชายใช้เลขนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงใช้ไม่ดี นะครับผู้หญิงใช้ไม่ดีจะอยู่คือก็จะอยู่ภายใต้
ค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าผู้ชายใช้สองห้านี่ก็คือนั่งกินนอนกินภรรยาเลี้ยงใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วถ้าผู้ชายรู้เคล็ดลับนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ได้นะ ครับรู้เคล็ดลับนี้สามารถเอาไปใช้ได้ นะครับ
ใครอยากจะมีนารีอุปถัมภ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใครอยากมีนารีอุปถัมภ์ต้องใช้เลขนี้นะครับ
โอ้สองสองห้า
นี่คือคนที่ฟังคลิปนี้คือผู้ชายที่ฟังคลิปนี้นะครับก็คือได้ทริคไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคครับ
ระวังนะเดี๋ยวผู้หญิงมาแอบหยิก
<laughs> ต่อไปคือเลขห้าห้า
ห้าห้า
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวห้าห้าเราค่อยมาคุยดีกว่าเพราะเมื่อกี้
ทำไมข้าม เออทำไมข้ามไปอ่ะ
เดี๋ยวข้ามเนาะโอเคสองไปแล้ว
สองห้าแล้วก็แต่หกเรายังไม่พูดถึงใช่ไหมคะ
ยังไม่พูดใช่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็คือครอบคลุมละเลขสามเราพูดไหม
สาม เราพูดไปแล้วเนาะเพราะเพราะว่าเหมือนกลับกันอ่ะยังสามหนึ่งเราก็พูดไปแล้วหนึ่งสาม
สามหนึ่ง เราพูดไปแล้ว หนึ่งสามกับสามหนึ่งคล้ายคลึงกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สี่เรายังไม่พูดก็คือห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อ่ามีอีกมีอีกเลขหนึ่งคู่หนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดสามห้าห้าสามครับ
สามห้าห้าสาม
เอาไม่สิเราจะมาพูดตอนเลขห้าใช่ไหมครับอ่ะพูดไปเลยก็ได้เพราะว่านี้มันคือสามห้า
สามห้าก็ได้ค่ะ
อ่ะ สามห้าสามคือดาวอังคารใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเลขห้าก็คือดาวพระพฤหัส เป็นครู
ค่ะ
ครับเขามีปัญหากันไหมครับในนิทาน
ไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันมีพลังเหมือนกัน
ใช่ คือ มีความสามารถเท่าเทียมกันใช่ไหม
นะครับ ใช่ดาวอังคารก็เสกตัวเองได้
ค่ะ
ให้เล็กลงไปอยู่กับดาวจันทร์ให้ได้นะครับพระพฤหัสเขาก็มีเอ่อเขาเป็นครูอยู่แล้ว
ค่ะ มีอิทธิฤทธิ์
มีมีอ่าเขาเรียกว่ามีวิชาใช่ไหมครับมีวิชาสามารถที่จะ
ค่ะ
อ่าโอ้โหเป็นครูเป็นนักปราชญ์สอนวิชา
ค่ะก็คือเก่งเท่ากัน
เก่งเท่ากันเพราะฉะนั้น
แล้วมาอยู่ด้วยกันเป็นไงคะ
ใช่เพราะฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราเรียกคู่ดาวนี้ว่าคู่สมพลครับ
อืมสมพลก็คือคล้ายๆว่าสมเหมาะสม
คู่สมพล ใช่ครับก็คือมีพลังที่เท่ากัน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มีพลังที่ใกล้เคียงกัน นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้
แปลว่าสามกับห้าเราก็สามารถเอามาใช้ เป็นเลขหรือเลขโทรศัพท์หรือเลขบ้านอะไรได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้แล้วก็ดีด้วยครับ
ค่ะ
ดีด้วยนะครับเพราะว่า ดาวอังคารก็หมายถึง ถ้าถ้าตัวเลขตัวเดียวที่เคยบอกไปในคลิปก่อนก็คือหมายถึงนักสู้
ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมครับนักสู้แล้วก็ดาวพฤหัสก็หมายครู
ครูก็
นะครับอาจารย์
เป็นนักสู้ที่มีความสามารถมีความรู้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคือสู้ด้วยมือตัวเอง
ค่ะ
นะครับมีความรู้จากตัวเอง
ค่ะ
นะครับสามารถถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับคนอื่นได้
อืมค่ะ
แล้วก็สามห้าก็เป็นถ้าพูดถึงเรื่องดาวก็เป็นดาวคู่ธาตุด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นมือถือเราใช้สามห้านี่ก็เกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับอะไรคะ
ถ้าใช้สามห้าหลักการเหมือนกันเลยครับก็จะเป็นคนที่เก่ง นะครับ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ
ค่ะอาชีพล่ะคะ
นะครับ อาชีพที่สามารถทำได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทนายก็ได้
ค่ะ
นะครับ นักผู้พิพากษาก็ได้ เป็นครูเป็นอาจารย์ได้หมดเลย
เป็นหมอได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เป็นหมอได้เหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เราก็ถือว่าเราบอกตัวเลขของ นิทานเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วสิ
เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเลขห้าเราก็ใช้สลับกันได้เหมือนที่เราบอกตั้งแต่เลขหนึ่งไป
ค่ะ แปลว่าเดี๋ยวน้องนิกก็จะมีนิทานสนุกๆมาอีกใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนะครับ มันมีนิทานอีกเยอะมากเลยครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่านิทานเรื่องเนี่ยครับ
ค่ะ
ชื่อว่านิทานชาติเวร ก็จะเป็นนิทานที่อธิบายถึง ดวงดาวต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็จะแทนดวงดาวด้วยตัวเลข
พี่อะดูฟังอย่างนี้พี่นึกออกเลยว่าตัวเลขไหนกับตัวเลขไหนน่าจะเหมาะกัน
นึกออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนิกว่าพี่ออนต้องกลับไปคำนวณตัวเลขแล้วก็พรุ่งนี้พี่ออนอาจจะถือถือโทรศัพท์ใหม่มา
ซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่ <laughs> ใช่ค่ะแหมน้องนี่เดาใจพี่ถูกตลอดเลย
<laughs> นะครับและนี่ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะใช้ ความรู้ที่นิกได้บอกผ่านคลิปนี้นะครับ ไปเลือกเบอร์โทรศัพท์ได้อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ให้เราสามารถเลือกเลขที่ไม่เขาเรียกว่าเลือกเลขที่ถูกที่ดีนะครับ
เลขสมพล
ไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่สมพลที่บอกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขไหนที่ควรคู่เลขไหนที่ควรเลี่ยง หนึ่งสามสามหนึ่ง
ค่ะ
สองห้า ผู้ชายใช้ได้ดี ผู้หญิงไม่ควรใช้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางได้นะครับ
คือผู้ชายที่ใช้ได้นี่คือผู้ชายขี้เกียจหรือเปล่าคะ
<laughs> น่ารีอุปถัมภ์ครับ บางทีเราใช้เรื่องงานก็ดีครับ
อ๋อคือมีนายเป็นผู้หญิงเขาก็จะได้
ใช่ถูกต้อง
ดูแลเราดี
ถูกต้องครับ ถ้าคนที่ทำงานอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรามีเจ้านาย มีนายเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอืม
คนนี้ก็นายก็จะเอ็นดู
จะเอ่อจะเมตตาเอ็นดูอ๋อค่ะ
นะจะอุปถัมภ์ ใช่ครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในเรื่องอื่นๆด้วยไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นเรื่องความรักเสมอไปนะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีแล้วศาสตร์ของตัวเลข ซึ่งเดี๋ยวเรา มาดูในคลิปอื่นๆ ซึ่งเราจะมา present ในคลิปอื่นๆนะครับ
แล้วเราก็จะเข้าใจเรื่องตัวเลขมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าการดูตัวเลขในโทรศัพท์ก็จะมีตำแหน่งและความหมาย ของหลักที่อยู่ในหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
นะครับ
โอเค
โอเค วันนี้เราก็เปิดคลิปกันมายาวมากนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็คลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ